สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นายแซม สตอรี่ นะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมารีวิวกินอาหารเกาหลีนะครับซึ่งอาหารเกาหลีนี่ก็เป็นนี่นะ มันเหมือนกับเป็นราดหน้าประเทศไทยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองกินนะวันนี้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นผมต้องเอา อาหารสำเร็จรูปของเกาหลีนี่นะต้องไปลวกในน้ำเดือดนะครับประมาณสามนาทีนะครับเพื่อที่จะเอามากินได้นะเดี๋ยวไปดูตอนที่ผมลวกเสร็จแล้วมาใส่จานนะครับว่ามันจะมีรสชาติหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูกันไป ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแกะให้ดูนะครับว่าด้านใน ของ อาหารสำเร็จรูปเกาหลีนะครับหน้าตาเป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ นี่เลยนะผมใช้วิธีการฉีกออกเลยแบบนี้เลยนะ นี่นะครับข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้เลยนะสีเทาๆแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมจะเอาไปลวกประมาณสาม สามนาทีนะครับ นี่นะ ไปเดี๋ยวเราลวกกัน นี่เลยนะตอนนี้น้ำผมก็เดือดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาถุงนี้เลยนะครับเอาลงไปแช่แบบนี้เลย นี่นะ เราจะลวกรอไว้อย่างนี้ประมาณสามนาทีนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนที่จะใส่จานนะครับไป โอเคนะครับตอนนี้ก็ครบสามนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตักออกจากหม้อเลยนะ โอเค นี่นะ ไปเดี๋ยวเราไปวางที่จานกัน นี่นะ โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้นี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาแกะใส่ในจานนี่เลยนะครับซึ่งผมได้ตักข้าวมาไว้แล้วนะนี่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูนะครับมา ไปดูกันพร้อมๆกันนะว่าข้างในสีสันหน้าตาเป็นไง นี่เลยนะ ไป เพื่อนๆมันดำหมดเลยนะ ผมไม่รู้ จะกินได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เลยนะดู โอเคผมว่าพอแล้วนะมันเยอะมากแล้วนะ เทใส่จนหมดแล้วนะ ดูนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆดูนี่ สีสันเหมือนช็อกโกแลตเลย นี่นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะใกล้ๆนะนี่นะ นี่เห็นไหมครับนี่ มันเหมือนกับเป็นไข่มุกเป็นสีดำเลยนะเหมือนกับเป็นช็อกโกแลตเลยนะดู มาเดี๋ยวผมจะมาลองชิมคำแรกให้ดูนะ เพื่อนนี่นะนี่มาเป็นเหมือนเป็น มาฝรั่งนะ เป็นมาฝรั่งที่เขามาซอยนะครับมาซอยใส่นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกับข้าวดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ผมไม่รู้ว่ามันเหมือน รสชาติมันคล้ายๆกับอาหารอะไรของประเทศไทยนะ มันจะมีกลิ่นไม่ไหม้นิดหน่อยนะเพื่อนๆเหมือนกับเวลาเราทำกับข้าวแล้วก็มันมีกลิ่นไหม้นะมันจะมีกลิ่นไม่ไหม้นิดๆหน่อยๆนะ นี่นะ นี่นะครับเพื่อนๆผมไม่รู้นะครับว่ารสชาติมันเหมือนอาหารไทยชนิดไหนนะ มันไม่เค็มไม่หวานนะเพื่อนๆแต่มันคล้ายๆกับว่าจืดๆหน่อยนะ ไม่มีคำว่า ไม่มีความเผ็ด ความเปรี้ยวหรือว่าความหวานเลยนะ ถ้าเป็นบ้านเรามันก็เหมือนกับว่าใช้ซอส น้ำมันหอยนะครับแล้วก็ใส่แค่รสดีมันรสชาติมันคล้ายๆกับเป็นซอสน้ำมันหอยเลยนะนี่นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้เครื่องปรุงอะไรในการปรุงนะครับ อืม ใช่แล้วเพื่อนมัน มันคล้ายๆกับน้ำมันหอยเลยนะถ้าใครเคยลองชิมน้ำมันหอยมันก็รสชาติมันจะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะ แต่นี่ก็มันก็เป็นอาหารของของเกาหลีชนิดหนึ่งนะครับ เหมือนกับว่าเป็น เดลิเวอรี่ เหมือนบ้านเรานะเหมือนกับอาหารตามสั่งนะครับเวลาเราสั่งเขาก็จะมีเป็นแกนแบบนี้มาให้เลยนะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่เกาหลีก็จะรู้จักกันดีนะครับซอสนี้ก็จะเป็นเหมือน ซอสในจานจามเมียนนะครับหรือว่าปงกึมบับนะครับเวลาเราสั่งกับข้าวนะครับมันก็จะมีซอสแบบนี้แถมมาให้นะมันก็จะราดข้าวให้เราแบบนี้เลยนะแต่นี่มัน จะขายแยกจากข้าวนะครับขายแค่เป็นซอสนี่ต่างหากในห้างนะ แต่ดูสีสันแล้วมัน ไม่มีสีสันเลยนะ <laughs> มันเป็น สีเหมือนกับช็อกโกแลตหมดเลยนะ ไม่มีเนื้อสัตว์หรือว่าอะไรนะเขาก็จะมีแค่เป็นซอสแล้วก็ ส่วนมากก็นี่นะที่เป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่ก็คือ มันฝรั่งนะครับที่เขามาซอยเป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ ถามผมว่าอร่อยไหมผมก็ มันไม่ถึงกับคำว่าอร่อยนะครับ มันก็พอที่จะกินพอที่จะกินได้นะ ผมไม่เคยเห็นอาหารไทยชนิดไหนเลยนะที่หน้าตามันเป็นแบบนี้นะผมก็เลยอธิบายได้ไม่ไม่ถูกเลยนะ แต่ถ้าให้ผมเปรียบเทียบใกล้เคียงมากที่สุดก็คือซอสน้ำมันหอยนะครับถ้าเป็นซอสน้ำมันหอยก็คือใกล้เคียงกับรสชาตินี้มากเลย พอดีผมไปตลาดมานะผมก็เลย ไปเดินไปเจอตัวนี้มาผมก็เลยลองซื้อมาทำที่บ้านนะครับปกติผมไม่เคยซื้อของอาหารเกาหลีมากินที่บ้านเลยนะส่วนมากก็จะทำกินเองนะครับ และอาหารที่ ผมเคยได้กินก็คือตอนที่ทำงานอยู่ที่ในโรงงานนะครับตอนเที่ยงหรือว่าตอนเราทำโอนะเถ้าแก่เขาก็จะสั่งเป็นอาหารสำเร็จรูปให้กับเรานะมันก็หน้าตามก็คล้ายๆแบบนี้แต่ รสชาติจะดีกว่านี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าในห้างรสชาติทำไมไม่เหมือนกับที่ได้กิน หรือว่ามันจะเป็นคนละอย่างหรือเปล่าไม่รู้นะ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่เก้าเดือนมกรานะปีสองพันยี่สิบสองนะครับ ช่วงนี้ประเทศเกาหลีก็เข้าสู่หน้าหนาวเต็มรูปแบบแล้วนะ อากาศแต่ละวันก็คือไม่ไม่เกินประมาณห้าองศานะครับต่ำสุดก็ติดลบเลยนะ ถ้าสูงสุดก็ประมาณ สี่ถึงห้า องศาประมาณนี้นะ ส่วนอุณหภูมิของวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะ แต่นี่อยู่ในห้องก็ใส่แค่เสื้อคอเต่าตัวเดียวก็พอที่จะอยู่ได้นะแต่ถ้าออกไปข้างนอกก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับมันหนาวมากเลย อาหารนี่นะครับ มันก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับเป็นอาหารของทหารนะ อาหารที่เขา <laughs> มีอาหารสำเร็จรูปที่เขาไปต้มอะไรนะมันก็คล้ายๆกันเลยนะครับ สำหรับผมคิดว่าถ้าใครที่อยู่เกาหลีนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผมว่าต้องเคยกินนะครับ แต่คนที่อยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศผมก็คิดว่าไม่น่าจะเคยได้กินนะครับเพราะว่านี่มันเป็นอาหารประจำของเกาหลีนะ นี่มันก็เหมือนกับเป็นแป้งนะครับเป็นซอสๆเนี่ยมันไม่รู้ มันไม่มีกลิ่นเครื่องเทศหรือว่ากลิ่นอะไรเลยนะเพื่อนๆมันคือ มันกลิ่นซอสน้ำมันหอยทุกอย่างเลยนะ อาจจะมีเค็มนิดๆนะเหมือนกับเป็นรสดีประมาณนั้นนะ เหมือนกับรสชาติเวลาใส่รสดีอย่างเดียวเลย โอเคนะเดี๋ยวผมขอใช้เวลากินก่อนนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็กินได้ประมาณนี้แล้วนะก็กินก็จะหมดแล้วแหละถ้าเป็นข้าวก็กินหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นคำสุดท้ายนะครับ ส่วนที่เป็นซอสที่เหลือเนี่ยผมกินไม่ไหวจริงๆนะเพราะว่ามัน มีรสชาติออกแบบ ขมๆนะกินไปกินมาก็เริ่มขมๆเหมือนกับว่ามี เวลาเราทำกับข้าวแล้วมันไหม้นะมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับว่ากลิ่นไหม้ที่มันขมๆนะเป็นคำสุดท้ายนะนี่นะ อยากให้เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับได้กินดูบ้างนะว่ามันจะถูกใจไหม โอเคคำสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้นายแซมนะครับไปกินหรือว่าไป ไทยอาหารอะไรของประเทศเกาหลีนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะแล้วถ้านายแซมมีเวลาว่างนายแซมก็จะไปถ่ายให้กับเพื่อนๆที่ คอมเมนต์มาให้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ